ท่านกลับมาแล้วเหรอ ฮะ บอกไปเอายาก่อน
มา
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
ท่านโดนน้ำร้อนลวก ข้าจะประคบเย็นให้
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้ข้าทำเอง
เฮ้ย โดนลวกขนาดนี้ยังทำเป็นเก่งอีก อย่าดื้อสิ
ยามาแล้ว ยามาแล้ว
มา
คุณชายท่าน
อาเมา อาเมา
คุณชายไม่บอกก็รู้ ไปก่อนนะ
เดี๋ยว อะไรของเขาโอ๊ย
คุณชาย ทำไมต้องเอาตัวบังน้ำแกงแทนข้าด้วย
เออ ก็เจ้าตั้งท้องอยู่ จะปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายแม่ของลูกได้ยังไง
ต่อให้ข้าโดนน้ำแกงร้อนๆสาดก็ไม่เสียลูกในท้องไปหรอก
ต่อให้เจ้าไม่ได้ท้องข้าก็ไม่ให้ใครทำร้ายเจ้า
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง